ที่ 11 ครับสิงคโปร์ประชุมแล้วก็เที่ยวสิงคโปร์ สมาคมคนตาบอดสวีเดนให้ทุนคนตาบอดบางคนไปประชุมแต่อีกหลายคนเนี่ยก็ไปในนามสถาบันต่างๆกันนะครับมีคนไทยไป 5-6 คนผมกับผู้ยิ่งใหญ่ในวงการคนตาบอดอีกคนหนึ่งได้รับทุนเดียวกันจึงบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ไปด้วยกันเช็คอินอยู่โรงแรมห้องเดียวกันสรุปว่าเราสองคนเป็นปาท่องโก๋เมื่ออยู่สิงคโปร์ด้วยกันตลอด1สัปดาห์10วัน เพื่อนผมเขาจะเรียกผมว่าอาจารย์สงสัยดูหนังจีนมากไปหน่อย ไอ้ผมไม่ว่าอะไรหรอกครับตามอัธยาศัยเถอะ ขาไปก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่านั่งคุยกันไปเรื่องสัพเพเหระตามเรื่องตามราวนินทาคนอื่นไปมั่งคุยกันเรื่องสัพพดีสีประดนกันไปมั่งนะดื่มเหล้าเป่าบุหรี่กันไปตามเพลงจนถึงสิงคโปร์เจ้าภาพก็มารับพาไปส่งที่โรงแรมระดับปานกลางเราอยู่ห้องเดียวกันพอเก็บของเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วชีพจรก็ลงเท้าเราทั้งสองในฐานะที่ผมเคยไปสิงคโปร์มาแล้วครั้งหนึ่งนานมาแล้วเย็นวันนั้นถ้าใครสังเกตดีๆก็จะเห็นพี่ไทยที่เห็นรางๆจูงเพื่อนตาบอดตุปัดตุเป๋พากันท่องราตรีแห่งสิงคโปร์ ไอ้เพื่อนผมน่ะมันขอให้พาไปให้ถึงเมืองสิงหปุระสักหน่อย ไอ้ผมก็ไม่ประสีภาษามากครับก็ได้แต่ผัดผ่อนไปต่างๆนานาโดยเสแสร้งแกล้งชวนไปกินอาหารเสียเราจึงเดินไปพบเอาร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางแห่งหนึ่งตัดสินใจกันเอาว่าเอาล่ะก็นั่งกินมาตรงนี้ละถูกดีว่าแล้วก็สั่งเบียร์ไทเกอร์ซึ่งก็แปลว่าเบียร์เสือ แต่เสือหรือจะสู้สิงอันน่ะแต่ก็ดีก็อยู่เปล่าๆ มันดื่มเบียร์ใส่น้ำแข็งซึ่งผมว่าทุเรศมากบ้านเราไม่มีทางทำอย่างนี้เด็ดขาดไม่มีสุนทรียภาพในการดื่มกินเลย สั่งก๋วยเตี๋ยวทะเลมากินนะครับนึกว่าเป็นเกาะอาหารทะเลก็ต้องถูกพอคิดตังค์ที่ไหนได้ร้านรถเข็นข้างถนนต้องจ่ายคนละเกือบ200 บาท ก็ไม่ได้เสียดายอะไรนะครับ แต่ว่าอาหารมันแพงแล้วก็ห่วย เราเข้าประชุมกันตามหน้าที่นะครับทำงานกันค่อนข้างหนักกว่าปกติบางคนเข้าใจผิดคิดว่าการไปนอกไปประชุมนี่สนุกไม่ต้องทำงานขอบอกเลยครับทำหนักซะยิ่งกว่าอยู่บ้านเราอีกคือเข้าประชุม 9 โมงเช้าพักเที่ยงเข้าประชุมบ่ายเลิก 5 โมงประชุมต่อตอนเย็นแล้วแต่กรณีบางทีถึง 3 ทุ่มเคยมีนะครับนึกว่าจะได้เที่ยวอย่างสบายเหรอโฮ้ยเมินซะเถอะมันไม่ปล่อยให้เราไปเที่ยวเสียเงินมันหรอก ครั้งหนึ่งนะครับคนจากสถานทูตไทยมาพบเราและผมก็ปล่อยให้เพื่อนผมเนี่ยคุยกับท่านผู้นั้นผมเข้าไปประชุม ตอนเย็นมาถามผมว่าเพื่อนคุณหายไปไหนผมต้องบอกว่าคุยกับข้าราชการสถานทูตเรื่องสำคัญมันทำท่าจะไม่ให้คูปองอาหารเย็นครับดูมันร้ายนะไอ้พวกนี้มันทำอย่างกับมันเป็นเจ้าบุญในคุณของเรางั้นน่ะ ผมน่ะคอมเมนต์มันพอสมควรนะครับมันคอยสอดส่องว่าพวกเราเนี่ยหนีเบี้ยวหรือไปเที่ยวในเวลางานหรือเปล่า เล่าเรื่องอื่นดีกว่าเรื่องนี้มันเซ็งมันเครียด เราไปพบคุณตัวหญิงไทยที่นั่นด้วยแต่ปรากฏว่าเราไม่ค่อยสบอารมณ์เธอมากนักนะครับเราก็เลยไม่สนแต่ว่าความจริงนี่เธอไม่สนพวกเรามากกว่าเธอได้จากที่อื่นมากกว่าเรามากนักเราก็เลยเปลี่ยนแผนไปทำอย่างอื่นครับ แต่พอกลับไปนอนนี่เพื่อนผมมันยังหนุ่มแล้วก็ร้อนวิชาพอสมควรก็เลยชวนขึ้นว่าอาจารย์เมื่อยจังทำไมไม่เป็นนวดกันซะหน่อยล่ะเอ้ยผมไม่รู้จักที่อาบอบนวดที่นี่เลยนะก็โทรถามที่คลับสิอ้าวแล้วคุณรู้เบอร์ได้ไงอ่ะก็มันมาวางไว้ที่ห้องโฆษณาตั้งหลายวันแล้วอาจารย์ไม่พบหรอกเหรอครับผมท่องเบอร์จนขึ้นใจทีเดียวแหละโทรเรียกมาที่นี่เลยก็ได้นะครับ ผมอ่ะขี้เกียจออกอยู่แล้ว มีแผนว่าถ้าโทรติดต่อได้แล้วก็ผมจะปล่อยเพื่อนผมไว้ตามสบายในห้องแล้วผมเนี่ยจะไปฟังดนตรีข้างล่างซะหน่อยนึงก็เลยโทรไปตามเบอร์นั้นเรียกเขามาแต่ว่าต้องให้เบอร์ห้องไว้ผมต้องบอกชื่อเอาไว้ด้วย ไอจะชื่อเราสองคนก็ละอายครับเลยแปลสัญชาติเป็นฟิลิปปินส์บอกไปว่าชื่อเฟอร์ดินานด์ ตอนนั้นออกจะเกลียดประธานาธิบดีมากอยู่ครับก็เลยทำให้เสียชื่อครับแอบอ้างชื่อซะเลย สักครู่ก็มีคนโทรเข้ามาบอกว่า มีคนชื่อดอลลี่มาเข้าพบเฟอร์ดินานด์แต่ห้องคุณไม่มีคนชื่อนี้นี่ครับผมก็โกหกไปว่ามีเพื่อนผมเองแหละเขาบอกว่าเอ้ยนั่นคุณวิมลพูดไม่ใช่เหรอครับเขาถามผมบอกใช่แล้วคุณต้องลงมารับเธอเองนะครับโรงแรมเรามีกฎไม่ให้ผู้หญิงขึ้นไปหาแขก โอ้ยผมน่าอายที่เขาจำผมได้แต่เอาเพื่อความสุขของเพื่อนก็เลยซมซานลงมารับ พอลงลิฟต์มาได้เท่านั้นผมก็ค่อยหลบๆซ่อนๆมากระซิบถามคนแถวๆนั้นว่าไหนล่ะคนที่มาหาผมอ่ะ เท่านั้นแหละครับความอัปยศอับอายของผมก็เริ่มต้นตรงนี้แหละกล่าวคือพอถามเสร็จต่างก็เสาะหาหญิงคนที่ชื่อแม่ดอลลี่กันยุ่งไปหมดจากปากต่อปากเขาพยายามจะช่วยหลายคนนะครับ จำได้กันเลยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นหมอนวดนี่นาก็ถามเลยคุณจะนวดกับเธอหรือเปล่าผมโอ้เปล่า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 เอาแล้วเรียกมาทำไมคือเพื่อนผมนะครับนี่ผมว่าไปที่นั่นเองจะดีไหมครับอ๋อเปล่าครับเพื่อนผมมันจะนวดที่นี่แหละครับคือเธอหนีไปแล้วครับเพราะกลัวตำรวจรู้ถ้ารู้นี่โดนจับทั้งคู่ทั้งคนไข้ทั้งหมอเลยนะครับแล้วคุณก็จะทำประเจิดประเจ้อจังเลยสั่งมาได้ที่นี่มันผิดกฎโรงแรมเอานะครับแถมมันเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวไม่ธรรมดาเลยล่ะครับ โอ้ย ผมน่ะไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะครับเพราะมันผิดกฎหมายแล้วก็ตำรวจจะจับทั้งคู่ ก็นึกว่าเหมือนบ้านเราง่ายๆสบายๆอุ้ยเข็ดขี้อ่อนขี้แก่เลยคุณเอ้ย การประชุมนานาชาตินี่พี่ไทยต้องการหมอนวดโดยเฉพาะเลยครับพนักงานรู้จักผมทั้งนั้นเพื่อนกันทั้งนั้นไอ้ผมน่ะมันแรดไปรู้จักเขาไว้หมดแล้วครับความจริงแล้วเนี่ยกลายเป็นผลร้ายมากกว่าผลดีเพราะว่าตั้งแต่วันนั้นมานี่ใครพบผมก็หัวเราะต่อกระซิกนินทากันหมดเลยเสียมกับป้ากับป้าคือเสียมนี่แปลว่าคนไทยครับกับป้ากับป้านี่ไม่รู้แปลว่าอะไรแต่ไม่รู้ว่าใครอยากรู้ไปถามคนมาเลเองแล้วกันผมไม่อยากรู้แล้วล่ะ คืนนั้นนะครับไอ้เพื่อนผมมันสวรรค์ล่มแต่ไอ้ผมสิหนักหนา คำพังเพยไทยที่ว่าเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งเอากระดูกมาแขวนคอมันช่างจะจริงซะนี่กะไร คราวนี้พระเอกของผมมันประสบความสุขหรือไม่ผมไม่รู้เพราะผมต้องไปอินโดต่อเราแยกกันครับแล้วเมื่อผมกลับมาสิงคโปร์ก่อนกลับบ้านนี่เพื่อนผมก็กลับเมืองไทยไปแล้วถามคนที่นั่นก็ได้ความว่าพี่แกเป็นคนไทยไร้เทียมทานจริงๆไปที่ไหนถึงไหนถึงกันผมก็ไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นตัวผมเองเนี่ยไม่มีน้ำยาหรอก